สวัสดีครับ ผมวีรพงษ์ชัยขันธ์ Service Director บริษัท Linkweld ประเทศไทย จำกัด ตั้งแต่ขายเครื่องจักรมาเราขายได้1,000กว่าเครื่องนะครับ แต่ถ้า mention เฉพาะเครื่องตัดเลเซอร์เนี่ย เราขายปีที่แล้วก็ประมาณสักเกือบ100กว่าเครื่องนะครับ เรามีทีม service ที่จะคอย support ลูกค้านะครับ ทีม service เราณตอนนี้มีจำนวนประมาณ 10 กว่าคนนะครับ เราก็จะมีการแบ่งทีมเป็นตัว laser cutting laser welding laser marking แล้วก็เครื่องจักรอื่นๆ ที่เป็นเครื่องจักรใหญ่ รวมไปถึง welding machine เราก็จะมีทีม service ที่คอยดูแล ใช่ครับ ปีนี้จะเป็นปีแรกที่ Linkweld ออกงาน Intermach ที่มีเครื่องจักรแบบยิ่งใหญ่นะครับ ก็ตัวที่เราจะเอาไปโชว์ก็จะมี Robot Welding นะครับ มี Orbital Welding Cleaning Pulse มีเครื่อง Marking Technomark แล้วก็จะมีโฉมใหม่ก็คือจะเป็นเครื่อง Welding Machine ที่จะเปิดตัวในงาน Intermach ปีนี้นะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ไปเจอกันที่บูธ V09 ในงานไบเทคบางนา วันที่ 14 ถึง 17 พฤษภาคมนี้ เจอกันที่งานนะครับ